กราบสวัสดีคนที่กำลังหนีภัย ภัยที่ ภัยพิบัติกันทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox วันนี้อยู่กันเป็นนี่ภัยธรรมชาติ part ที่สอง โอ้โหไม่เคยทำนานตั้งแต่ทำมาไหนแล้ววะ น่าจะทำเดือน อะไรวะน่าจะเป็นเออ น่าจะเป็นเดือนผมก็จำไม่ได้เป็นเดือนอะไรเหมือนกัน ตอนนี้เรากลับมาแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้แผ่นดินไหวเพิ่งมาเจอ แผ่นดินไหวฮะ อู้เพิ่งมาเจอนั่นนี่แผ่นดินไหว ขึ้นไปก่อนเลยสิอาจจะแปลกๆเอ้ยอุ้ยมีคน โอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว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 รถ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  รถรถหายไปครึ่งซีก หลังคาร่วงใครอยู่ข้างบนคนนั้นนี่ไม่รอดแน่นอนข้างบน ตกลงมาตายทีเดียว ข้อก่อนผมจำได้นะผมยังไม่ได้เจอนี่ก็คือในซานามิเจอหรือยังวะไม่รู้ ซานามิยังไม่เจออะไรอีกอะ ศีรษะซ้ายโอ้ย หลังคาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไปแค่สิ่งของจะตาย <laughs> ตายแน่เพื่อนตายแน่ คราวนี้ไม่น่าจะเป็นด่านน้ำมัน โอ้แผ่นดินไหวที่เลือดชิวๆฮะ นี่ดูนะผมแค่กระโดดฟรีสไตล์เท่านั้นเองไอ้แผ่นดินไหวผมเจอมันเจอยังอะเจอมาแล้วนี่หว่าแผ่นดินไหว ใช่ไหม เออจำได้ว่าอยู่ตรงสวนสนุกดีกว่าแล้วแต่คลิปถ้าใคร ยัง ไม่ได้ดูคลิปจากพักที่หนึ่งนะไปดูได้เลย นะโอ้ยเดี๋ยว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  อยู่ยังอะ เมื่อไหร่มันจะอยู่ที่ฉันหรอเอา ลืม เมื่อไหร่มันจะหยุดวะหยุดช้าเหลือเกิน เอาอยู่แล้วเย่ อันแรกเป็น อะไรนะแผ่นดินไหวใช่ไหมผมอยู่ไหนผมอยู่นี่ <laughs> ชื่อกูนี่ก็ยาวเหลือเกินเลย ต่อไปเป็นพิบัติอะไรเอ่ย ขอดูก่อนนะ คนนี้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งผมเลือดแค่ถึงนิดเดียวเองอะ พวกมันมากากกันเลย คาร์ออฟฟิศอ๋อคาร์ออฟฟิศ โอเคนี่ก็คือที่เรายังไม่เคยมา โอ้ เสียงเหมือน พายุหรืออะไรสักอย่างเฮ้ยทำไมผมเห็นฟ้าฝนนะ คนเป็นไงไม่เห็นฟ้าฝนเลย เออ ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีฟ้าฝนแต่ว่าลมมีเสียงลมมา What the heck ใครอยากรู้มันเป็นอะไร ผมรออยู่อยู่ ผมไม่ทั้งหมดที่เล่นมาผมเจอพิบัติอะไรบ้าง ก็จำไม่ได้ว่ะ นี่ มันรอมานานมาก กูยังไม่รู้เป็นพิบัติอะไรเลย กูดอกโอ้ฝนตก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  ฝนตกข้างนอกนะถ้าอยู่ในที่ร่มๆ โอ้โอ้โอ้ ทำไมหลังคามันบอบบางจังเลยอะ หลังคาทีเดียวตายแน่ แล้วก็ออกมานี้ออกใต้บันไดให้ที่สองของที่สุดคุณจะเต้นทำไมเอ้ยกระจกกระจกกระจก ก็อยู่ใต้นี้ก็จะสอบนะครับ อยู่แล้วก็จะไม่ได้อยู่ ใครเป็น เอฟ ซี เข้ามานี่โหดีมากเลย เอฟ ซี โอเคเรียบร้อย ไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี จริงๆ โอ้ ของร่วงลงมา ทำไมตึกมันบอบบางจังเลย เป็นเรื่องของอยู่ครึ่งหนึ่งเลย มันติดบ้านเลยของติดจ้ะ ลม รู้สึกไง ไม่อยู่ในห้องใช่ไหม มีคนที่มันไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ยี่ ผมเกิดที่ตกลงมากเลย เสียราคาหมดแล้วอ่ะ หลงกดนั่นคือน้ำกรดหรือเปล่าไม่แน่ใจเจ็บ สามารถทำลายเราได้ ไม่เห็นตายเลยมันจะได้เดียวผมรีเซ็ตก่อนละกันเลือดจะหมด เดี๋ยว เลือดจะหมดนะฮะขออภัย ถ้าใครมาขอเป็นเพื่อนผมจะได้เล่นเป็น จะได้มาเล่นกับ คุณรวยทุกๆท่านอะแมปอะไรอะสตาร์ แต่แมปของคุณนะ แมปอะไร แมปทะเลวือผมก็จะมีฟ้าฝนนะ <laughs> มานั่งนอนดีกว่า นั่ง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 สินั่งไม่ได้อีกไอสัตว์ คนจะนั่ง โอ้ยไม่นั่งไม่ได้เลยไอสัตว์ คนนี้มีที่นั่งมานั่งดูวงชนวิว มานั่งลมแอนเดดอ่ะนั่งไม่ได้ เฮ้ย ทำไมไม่สามารถดูแลผิวบ้าง <laughs> ผิวสถานหมดแล้ว มันไม่ เดี๋ยวทุกคนทายกันให้หัวแตกก่อนแล้วผมนึกไม่ออกแล้ว ขึ้นมาหมูนะ คนอยู่ข้างนอกด้วย แผ่นดินไหวนี่สบายสบาย แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ โอ้ยแหลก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 มากแหลกมากเลยแหละ โคตรยังแหลก เราต้องรีบโอ้ยมีเสกกันออกมาด้วย มีเสกอู้ด้วยเสกอู้อู้ อู้รถเยอะอยู่ นี่คือรถเยอะมากค่ะ เลือดเหลือนิดเดียว ใครอย่างนี้ก็ไม่รอดอ่ะจริงโอ้โหแหลกมากเลย โคตรแหลกมาก โอ้ยแหลกเกิน อู้แหลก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  แหลกมากแหลกมาก อู้โคตรแหลกค่ะทุกคนอย่างก็ speed อู้ speedrun บลื่น โอ้ยวิ่ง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 ไม่อยากไปตรงนั้นโอ้ยโดนสิ่งของ โอ้ยกูผู้หญิงเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากทางนั้น ทางนั้นมันไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่ปลอดภัยมากๆโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะใกล้ถึง ขอบฝั่งแล้วโอ้ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันโอ้ยเดี๋ยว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  ทุกคนมันจะมาถึงทางสตาร์เน็ตแล้วโอ้โอ้โอ้โดนกำแพงดัน ไม่จะไม่ไปสตาร์เน็ตแน่นอน เมื่อไหร่มันจะหยุด เมื่อไหร่มันจะหยุดเอาอยู่แล้วเลือดตุ๊ก ดูเลือดตีโอ้โหเลือดเดี๋ยวนิดเดียว โอ้โหรอดกันสามคนดูสิโอ้ดูคนที่สอง โอ้โหรอดกันสามคน โคตรดี เอาเครื่องมาเลยเซ็ต รอดได้ไงรอดมาสามตาแล้ว โอ้โหเรานี่มันเทพจริงๆเลยนะยอดแห่งการ อ่ะปลาละวันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วปลาละวันอีกแล้ว What ทำไมชอบทำไมเขาเลือกไหนแต่น้ำมัน ผมชอบผมชอบบล็อกคันสี แดงมากกว่า ผมชอบอะไรที่เป็นสีดำ สรุปว่าเขาเอ้ามันต้องขับด้านนี้อีกโง่ เออ <laughs> วิขับด้านนู้นเธอเพื่ออะไร โอ้รถชนกันเอารถขยับไม่ได้รถพังเลย <laughs> ทุกคนรถขยับไม่ได้ รถป้าโดนเส้นสีอะไรไปเลย รถติด ดันไปดันรถด้วยไหม เอาดันรถได้ด้วยเอ้ยกูไม่ได้จะเข้าไอ้ สานามิสานามิสานามิมา ขึ้นบนนี้เราก็มีสิทธิ์รอดอยู่นะ คือวันนี้เราก็มีสิทธิ์รอดอยู่กันนะเนี่ยเออเราต้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้สิ สึนามิมาทางไหน ไม่เห็นมีสึนามิเลยมันแต่ก้อนเดียวไหนสึนามิเห็นมีสึนามิดิ สึนามิมาทางนี้ดีกว่าเราต้องกระโดดทางนี้สิ เตรียมตัวกระโดดได้เลย เตรียมตัวกระโดด ถ้ากระโดดไม่ได้ตาย อืมก็ไม่เป็นไรหรอก เราแยกกระโดดเพื่อจะ <laughs> ตายครับ ตายตาแรก part ที่สองตาย อยู่ที่จะมีใครรอดถ้าไม่มีสักวันตายทั้งหมดอ่ะ มันมีมันมีแต่โอ้แต่คลิปหายไปปรับอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ปรับอะไรด้วยวะ นี่ ดูไม่ผมไม่เห็นมีใครเลย อืมมีใครเดินเลย พวกเขาไม่เห็นใครเดินทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมเห็นจุดสีดำๆ ตรงนั้นด้วยอ่ะ อ่ะรอดสามคนวัด ไอ้ตายครั้งแรก <laughs> ตายครั้งแรกนะฮะนี่คือตายครั้งแรกของ มัน มันเรียนธรรมชาติ มันตายเลยเหรอ What the fuck เล่นหนีภัยธรรมชาติโอ้โหมันตั้งนานตั้งแบบอะไร เป็นแมปของนี่คือแมปเก่าเจ้าเดิมนี่เพื่อนจะเราผลักเราตก เราต้องไปถึงอันนั้นก่อน ไม่ได้ จะต้องขี่รถ <laughs> แกแย่งฉันไม่ได้เลย จะขี่รถ จะขี่รถออกมาจากที่นี่ ที่นี่มันมีแต่เรื่องเลวร้ายแล้วก็รถติดเลย รถ เฮ้ยเขาก็ได้เอาออกไปที รถคันนี้จะขยับงิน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 มึนบึนบืนบืนบืนเอารถเข้าด่านได้ไหม ลองรถเข้าสิเข้าได้ไหมเออข้างในหมดสนิมเลยอ่ะ คือไม่เป็นเหล็กแล้วเอารถรถเคลื่อนไม่ได้ ใครเนี่ยโคตรตัวหนักเลย <laughs> เดี๋ยวนะใครเมื่อกี้ เฮ้ยใครเป็นหวัด ใครเป็นหวัดจะฉันเอ้ย โอ้สวัสดี คนนี้น่าจะคุ้นนะ เราต้องรีบวิ่งหนีก่อนก่อนที่เพื่อนจะเป็นหวัดกันหมด พวกเราเราต้องหนีออกจากโควิด โควิดแห่งชื่อดัง ตอนนี้ผมมาอยู่เพื่อนคนพิเศษนะฮะ นี่ ยังไง เอ้ยระวังหวัดกันด้วย ถ้าเราเป็นหวัดอาจจะเป็นโรคโควิด ถ้าใครทุกคนจามนี่มันน่าจะเป็นชีวิตจริงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมีสิทธิ์ว่าเพื่อนผมอาจจะกิน โอ้โหเกือบเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว โอ้โหขี้มูกเต็มไปหมดเลยไม่ใช่เป็นเกย์นะเพื่อน ผมมาติด ไม่ใช่ติดเป็นโควิดนะ อืม ขอดูก่อนผมว่าโควิดน่าจะไปติดคนอื่นดูสิ <laughs> โควิดทั่วใครเป็น คนที่เป็นหรือเปล่า ไม่เป็นนะ น่าต้องมีคนข้างหน้าที่เป็นแน่เลยอ่ะ อ่ะเขาน่าจะตายไปแล้วไม่ได้ยินเสียงจามเลย <laughs> เขาตายแล้วมั้งผมว่า ดูสิฉันกระโดดได้ด้วย ชื่อผมตรงอยู่นะ ใครมาเล่นใครก็มาเล่นก็มีสิทธิ์ดีหน่อยดีเลย ถ้าใครไม่มาเล่นไม่มีสิทธิ์ดีนะ <laughs> โอ้รอดด้วย แกไม่มีวันชนะ หลอก แกไม่มีวันชนะ โอ้ยกระโดดสูงมาก นะโอ้โห จะจบคลิปก่อนไหมเนี่ยเรา อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้นะฮะ ด่านสุดท้ายด่านสุดท้าย อะไรอ่ะ ด่านอะไร สวนสนุก yes ไป กำลังจะมาเที่ยวสวนสนุกแท้ๆ ฝนจะมาตกอีกแล้วเหรอ อยากเล่น ชิงช้าสวรรค์ไปเล่นม้าหมุนไหม อยากชอบสีดำไอ้สีดำของฉันมาเออนั่งเออผมชอบสีเหลืองเออ เออรอก่อน มันแค่เป็นแค่แบบนี้ ม้าหมุนน่าจะชิงช้าสวรรค์แต่น่าจะสวนสนุกดิ ผมอยากเล่นอันนี้ก่อนแรกเลย <laughs> มันนั่งไม่ได้มันนั่งเล่นไม่ได้เครื่องมันต้องใช้ระเบิด ในการระเบิดมัน โอ้ฝนตกฝนตกอีกแล้ว เราต้องไปซ่อนในนี้ ซ่อนในบ้านซ่อนในบ้านซ่อนในบ้าน เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะ ข้างนอกรู้สึกโคตรแรง
อ๋อทำน้ำมาแก้วนึง
อะ ไหนอะเอาไปกินน้ำ
แล้วแก้วนึงนะ
อันนี้ใช่แก้วหนี
มาไม่กินข้าวอยู่ไม่ได้ไม่รู้อยู่
ตายแล้วอ่ะ มันโหลดเพื่อขนาดนี้ ที่ที่ที่โทรศัพท์ เฮ้ยเพื่อน เขาหยุดแล้วอ่ะ เป็นชื่อคนแรก <laughs> น่าจะเป็นชื่อชื่อหนึ่งโอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ แค่นี้ค่ะสวัสดีครับ มากันครบเลย เอฟ ซี